ทำความรู้จักอุปกรณ์บัวตัวจบคืออะไร หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นอุปกรณ์เหล่านี้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนพื้น SPC อาจจะยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไร ดูได้ในคลิปนี้เลยครับ ที่เห็นอยู่นี้คืออุปกรณ์บัวผนังและตัวจบงานพื้น บัวผนังคืออุปกรณ์เสริมปิดช่องว่างรอยต่อบริเวณขอบพื้น ระหว่างขอบผนังปูนกับขอบกระเบื้องปูพื้นสำหรับใช้งานภายใน มีประโยชน์ในการซ่อนรอยต่อได้อย่างแนบเนียน และช่วยเสริมความเรียบร้อยสวยงามได้เป็นอย่างดี และต่อมาก็คือตัวจบงานพื้น คืออุปกรณ์เสริมหลังปูพื้น SPC ที่ใช้สำหรับเก็บขอบปิดร่องรอยต่อ หรือเชื่อมต่อระหว่างพื้นกับผนังเพื่อให้ดูสมบูรณ์สวยงาม ช่วยป้องกันการสะสมสิ่งสกปรกที่จะเข้าไปติดตามร่อง และตัวจบ SPC ยังสามารถลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุจากการสะดุดได้อีกด้วย ซึ่งหลักๆแล้วเราเน้นใช้งานกันอยู่ 3 แบบด้วยกัน 1. ตัวจบต่างระดับ เป็นตัวจบที่ใช้สำหรับเชื่อมแผ่น SPC กับวัสดุอื่น ๆ ที่มีความสูงไม่เท่ากัน 2. ตัวจบระหว่างแผ่น จะใช้สำหรับเชื่อมระหว่างแผ่น SPC ที่มีความสูงเท่ากัน มักจะใช้ในกรณีบริเวณพื้นที่จะปูนั้นมีขนาดใหญ่ หรือมีความซับซ้อนมาก เพราะจะไม่สามารถเริ่มปูจุดเดียวจนเต็มบริเวณได้ทำให้จำเป็นต้องแบ่งโซนและเริ่มปูหลายจุดเข้าหากัน 3. ตัวจบริมห้อง ตัวจบริมห้องจะมีรูปร่างคล้ายตัวอักษร L มีไว้ใช้สำหรับปิดช่องว่างระหว่างรอยต่อขอบห้องขอบประตู หรือบริเวณที่ไม่สามารถติดตั้งบัวพื้นได้ สรุปแล้ว อุปกรณ์บัวและตัวจบพื้นก็คืออุปกรณ์เสริมสำหรับใช้ตกแต่งเก็บขอบหลังปูพื้น เพื่อความเรียบร้อยสวยงามและความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของบริเวณนั้นๆว่าควรจะเลือกใช้แบบไหนนั่นเองครับ